นี่ค่ะ ว่านสี่ทิศสีแดงนะคะ หัวมันหัวหอมเลยค่ะ เดี๋ยวจะเอาลงกระถางนะคะ เพื่อจะแล้วก็ตัดใบออกเพื่อเขาจะให้เขาออกดอกค่ะ ทำตามช่องน้าเล็ก กิตดนัย Channel ค่ะ Clear River ว่านสี่ทิศสีแดงค่ะ สีแดงแป๊ดเลยนะคะ นี่ค่ะ จะเอามาแยก เอามาปลูกในกระถาง เขาจะได้ออกดอกค่ะ เดี๋ยวตัดใบออก
แล้วก็ตัดรากนะคะ ใส่กระถางค่ะ ปลูก
เดี๋ยวตัดใบออกแล้วก็ใส่กระถาง แล้วก็ตัดตรงนี้เลย ให้เป็นหัวอย่างนี้ ปลูกเสร็จแล้วนะคะ รดน้ำค่ะ นี่ค่ะ แต้มไว้ไม่ลึก แต้มไว้ตื้นๆ เผื่อจะออกดอก รอลุ้นนะคะ